สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีตุลนะครับ เป็นดวงประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ แต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงนะครับ ใครที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้นะครับ หรือใครที่ฟังผมเป็นประจำนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่กดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอให้คุณมีความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยนะครับผม เรามาเจาะลึกนะครับทีละดูทีละเรื่องนะครับ กันเลยนะครับ ว่าดวงของชาวราศีตุลเนี่ยในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรนะครับ ดวงการงานนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับสำหรับท่านที่ทำงานประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรับราชการนะครับ เดือนเมษายนนี้นะครับ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสสนับสนุนเอ็นดูเหลือเกินนะครับโอ้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีตุลมากๆเลยนะครับ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนยศปรับตำแหน่งนะครับ แต่ผมขอเตือนไว้นิดนึงนะครับ <coughs> การที่คุณโดดเด่นแบบนี้นะครับ การที่คุณประสบประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยให้โอกาสสนับสนุนนะครับ มันจะทำให้คนอื่น คนรอบข้างคุณเนี่ยอิจฉาริษยานะครับ อิจฉาตาร้อนนะครับ บ้างก็บอกว่าเฮ้ยลำเอียงไปเปล่านะครับ บ้างก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในเดือนเมษายนนี้นะครับ คุณต้องสร้างความสัมพันธ์นะครับ คุณต้องมีมนุษยสัมพันธ์ดีๆ สร้างความสัมพันธ์ในที่ทำงานให้เยอะๆนะครับ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดี คุณจะสำเร็จไปด้วยความสุขไม่ต้องหวาดระแวงอะไรนะครับผมสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับ ในเดือนเมษายนนี้มันเป็นเดือนของคุณจริงๆนะครับ คุณจะประสบความสำเร็จนะครับ สินค้าของคุณนะครับ จะได้รับความนิยมชมชอบนะครับ พูดคุยกับหุ้นส่วนนะครับ หุ้นส่วนก็จะผลักดันสนับสนุนนะครับ แต่แต่คุณพูดคุยกันดีๆนะครับ ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะครับ วางแผนดีๆนะครับ คุณจะรวยมากนะครับดีไม่ดีนะครับ ธุรกิจคุณอาจจะดังไปข้ามประเทศได้เลยนะครับ อย่าลืมมองช่องทางการขายใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากธุรกิจคุณยังไม่ได้มีช่องทางออนไลน์ก็ลองเพิ่มไป ออนไลน์ TikTok YouTube Facebook นะครับ หรือหา connection ใหม่ๆนะครับ อันนี้ลองประชุมกับผู้ถือหุ้นหรือว่าหุ้นส่วนของคุณหรือว่าคู่ค้าของคุณนะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของร่วมกันนั่นแหละนะครับ ลองไปปรึกษานะครับ ไปสร้าง connection เยอะๆไว้นะครับการที่เราสร้าง connection ไว้ดีเนี่ยนะครับ มันจะทำให้สินค้าคุณไปได้เร็วไปได้ไกล ดังชั่วข้ามชั่วคืนร่ำรวยแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหางานนะครับ เดือนนี้นะครับ ไม่ใช่เวลาจะมานอนรองานนะครับ เตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ แล้วสร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับ เดินออกไปลุย เดินออกไปหางาน หรือว่ากดสมัครงานทำรีซูเม่อะไรให้ดีให้เรียบร้อยนะครับ คุณได้งานแน่นอนนะครับ ดวงด้านการเงินโชคลาภนะครับ สำหรับเดือนเมษายนนี้เงินเข้ามาเยอะมากมายนะครับ เงินเข้าทุกทิศทุกทางไม่ว่าเหนือใต้ออกตกโอ้เข้ามาแต่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ทั้งเข้ามาจากงานหลักนะครับ ทั้งเข้ามาจากงานเสริมนะครับ โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะครับ เดือนเมษายนของชาวราศีตุลนี้นะครับ โอ้ แต่ผมก็เห็นรายจ่ายเข้ามาเหมือนกันนะครับ รายจ่ายก็แอบเข้ามามากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น แต่แต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรนะครับ เนื่องจากว่ารายรับมาเยอะพอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนไว้ก็คือบริหารเงินให้ดีๆนะครับ บริหารการใช้จ่ายให้ดีๆนะครับ รายจ่ายเข้ามามากนะครับ แต่มันก็มีรายจ่ายบางประเภทที่มันไม่จำเป็นต้องจ่ายได้นะครับ อันนี้ลองลองดูดีๆนะครับ ลองดูดีๆแล้ว คุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ มีเงินเก็บเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เลยนะครับ โอ้ มีโชค มีโชคเหมือนกันนะครับเนี่ย มีโชค มีลาภ มี มีลาภลอยเข้ามาให้เห็นเหมือนกันนะครับ โชคนี้อาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บางคนก็อาจจะมีโชคจากการลงทุนนะครับ การลงทุนผมย้ำเสมอว่าทุกทุกการลงทุนต้องลงทุนด้วยความรู้นะครับ หากเรามีความรู้นะครับ มันจะมีโชคเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เชื่อไหมครับ อย่างเช่น เราลงทุนไปนะครับ โดยปกติเนี่ยน่าจะขึ้นไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมีโชคมีดวงเข้ามาเกื้อหนุนทำให้ตัวที่คุณถืออยู่หรือว่าหุ้นหรือว่า บิตคอยน์ หรืออะไรก็แล้วแต่การลงทุนที่คุณลงอยู่ มันอาจจะขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันเหมือนมาเป็นดวงเข้ามาช่วยนะนะครับ ดูดีๆ ดูดีๆนะครับ การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ดวงความรักนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ คนโสดนะครับ จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ แบบโอ้โหมองตารู้ใจนะครับ แต่มันช่างเร็วอะไรจะปานนี้นะครับ คือแบบว่าคุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ฉันอยากอยู่กับคนนี้ ฉันอยากดูแลเขา ฉันอยากเทคแคร์เขานะครับ หยุดก่อนนะครับ ผมรู้ว่าเป็นคนที่ถูกอกถูกใจคุณนะครับ แต่อยากให้ใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ค่อยๆคบหาดูใจกัน ใจเย็นๆนะครับ เขาไม่หนีไปไหนหรอกนะครับ เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณก็ค่อยๆเพิ่มความสัมพันธ์นะครับ คือเริ่มจากศูนย์ไปจนเต็มร้อย อย่าไปเริ่มจากร้อยแล้วลดเหลือศูนย์นะครับ สำหรับคนที่มีคู่นะครับ คนที่มีคู่นะครับ คนที่คบหาดูใจกันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าคนที่แต่งงานกันแล้วนะครับ ความรักสุขงอมเหลือเกินนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ เรียกได้ว่ามองตาก็รู้ใจนะครับ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง มีโอกาสมีลูกได้ค่อนข้างง่ายนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้อยากมีลูกนะครับ ก็ป้องกันดีๆนะครับ ป้องกันดีๆ วางแผนดีๆ เพราะว่าดวงเดือนเมษายนนี้มีโอกาสมีลูกค่อนข้างสูงนะครับ แต่ลูกที่มีก็เป็นลูกที่จะมาลูกค้ำลูกคูณนะครับ จะเป็นลูกที่จะมาช่วยเหลือคุณได้ดีเลยนะครับ happy ending มีความสุขนะครับ พอสมควรเลยนะครับ บางคนที่คบหาดูใจกันยังไม่ได้แต่งงานกัน ก็มีโอกาสที่จะตกลงปรงใจแต่งงานกันเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญนะครับ การที่เรามีความสุขเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะหมั่นนะครับ หากิจกรรมดีๆ ร่วมกันทำนะครับ พากันไปทำในสิ่งที่มีความสุขความเจริญนะครับ เขาเรียก เออ อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจะเพิ่มเติมก็คือ การที่เรานะครับมีความสุขนะครับ ในเรื่องของความรักนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้มีโอกาสแบบมีปากมีเสียงกันเลยนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันมันก็อาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นหากมีอะไรที่ทะเลาะกันนะครับ พูดคุยไม่ถูกหูไม่เข้าใจกันนิดหน่อยนะครับ ก็ขอให้เคลียร์ใจกันปรับใจกันตรงนั้นเลย อย่าปล่อยให้ข้ามวันข้ามคืนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ดีเอานะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ ชาวราศีตุลนะครับ คุณกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองสักหน่อยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ คุณอาจจะเจ็บป่วยเพราะจุดเจ็บป่วยอยู่นะในเดือนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เจ็บป่วยออดๆแอดๆนะครับ สุขภาพร่างกายอาจจะยังไม่ได้ค่อยแข็งแรงนะครับ ในเดือนที่ผ่านมานะครับ การเดินทางคุณก็เป็นคนที่เดินทางเยอะพอสมควรนะครับ ในเดือนที่ผ่านมา เดือนเมษายนก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถี่มากนักนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ ออกกำลังกายบ้างนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้คุณเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เจ็บเยอะหรอกนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพตัวเองดีเนี่ย การเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ มันอาจจะเจ็บป่วยมากกว่าเดิมนะครับ หากเราไม่รักตัวเราเองแล้วใครจะรักเราล่ะนะครับ เพราะฉะนั้นสุขภาพเราดูแลเถอะครับ ดูแลให้ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนทิศเหนือล่องใต้นะครับ ตะวันออกตะวันตก อย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ การประมาทเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดวงคุณดีดวงคุณโดดเด่นนะครับ มากๆเลยนะครับ ผมก็ขอให้ชาวราศีตุลนะนะครับ เพิ่มในเรื่องของพลังบุญนะครับ สะสมบุญนะครับ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณจะเกิดขึ้นกับตัวคุณดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ขอให้ชาวราศีตุลและทุกๆราศี ที่ฟังผมจนถึงนาทีที่สิบนี้นะครับ มีความสุขมีความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ขอให้สมหวังตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้อยากได้อะไรก็ขอให้ได้นะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านพันล้าน สุขสำเร็จทุกคนสวัสดีครับผม